เปิดดวง เปิดกรรมเพื่อนๆที่เกิดในราศีกันย์กันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวราศีกันย์นะครับ คลิปนี้เปิดดวงชะตานะครับ ปี หกเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์นะครับ มาเจาะลึกด้วยไพ่ยิปซีนะครับ คลิปนี้จะดูแบบไพ่ยิปซีเป็นหลักเลยนะ ก็จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวท่านบ้างนะครับ ก็วาสนาในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ได้ไพ่ใบนี้ The Empress นะครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับ มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ หนุนนำให้ได้ดีประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีของคนที่เกิดในราศีกันย์นะครับ ก็ใครที่เกิดราศีกันย์เนี่ยเดือนนี้เนี่ยควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างจึงจะดีนะครับ เน้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยดีมากๆนะครับ มีคนหนุนหลัง มีคนหนุนนำประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ ถือว่าวาสนาคนเกิดราศีกันย์เดือนนี้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ใครที่เกิดราศีกันย์นะครับ เดือนนี้เนี่ยหาเวลาไปเข้าสังคมเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่กันบ้างนะครับผม ในเรื่องของการเงินนะครับ ได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Justice นะไพ่ใบนี้เนี่ยใครที่เกิดราศีกันย์นะครับ ที่ทำอาชีพเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทนายความ เป็นอัยการนะครับ หรือเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมาย หรือทำงานเกี่ยวกับกฎหมายทุกแขนงนะครับ ทั้งทางตรงและทางอ้อมเนี่ย เรียกได้ว่าเดือนนี้รายได้ค่อนข้างดีนะครับ เดือนนี้มีรายได้มาก มีงานเยอะนะครับ สำหรับใครที่ทำอาชีพสายกฎหมายนะครับ สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำอาชีพสายกฎหมายนะครับ เดือนนี้จะเซ็นสัญญาอะไรกับใครเนี่ย ต้องอ่านให้ละเอียดก่อนนะครับ ดูสัญญาให้ละเอียดนะครับ ดูว่าสัญญาที่เซ็นเนี่ยมัน อ่า ดิ้นได้ไหมนะครับ พยายามดูเรื่องเอกสารสัญญาการทำงานให้ดีนะครับ มิเช่นนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายในภายหลังได้นะครับ หรือท่านอาจจะหาเงินเก่ง แต่ว่าก็ต้องทำงานเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเรื่องการเงินเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วคราวนี้มาดูเจาะลึกเรื่องการงานนะครับ การงานเนี่ยได้ไพ่ห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญเนี่ยคือถ้าใครที่ทำมาค้าขายเนี่ยอยากจะให้วางแผนดีๆนะครับ ในเรื่องของราคาสินค้า ในเรื่องของภาษี หรือบางคนขายออนไลน์เนี่ยให้ระวังในเรื่องของค่าธรรมเนียมร้านค้า นะครับ ค่าธรรมเนียมร้านค้าสำคัญมากๆนะครับสำหรับการขายของออนไลน์ยุคนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมร้านค้าหรือว่าค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มเนี่ยดูให้ดีๆก่อนนะครับ หรือใครที่ทำงานประจำเดือนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะเหนื่อยนะครับ งานเยอะงานหนักพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็อย่าพยายามอย่าให้เพื่อนในที่ทำงานยืมเงินหรือค้ำประกันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเดือดร้อนในภายหลังได้นะครับ ใครที่เกิดในราศีกันย์นะครับ ก็สำคัญนะ แต่ว่าเดือนนี้ดีอย่างนะครับ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะครับ ได้ไพ่ King of Swords King of Swords เนี่ยไม่ได้เสียนะฮะ คือบางคนเห็นไพ่ดาบอาจจะรู้สึกกลัว รู้สึกตกใจ รู้สึกหวาดเกรง แต่ไม่ใช่ King of Swords เป็นไพ่ดีนะครับ King of Swords เป็นไพ่ที่เหนื่อยอะแต่สำเร็จนะครับ ลุยได้นะครับ คาดหวังกับคนอื่นมากไม่ได้ แต่อาจจะมีการวิ่งเต้นบางอย่างได้นะครับ คาดหวังกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดุๆหน่อยอะได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบคนรุ่นเดียวกันหรือลูกน้องบริวารอะ คนประเภทแบบนั้นอะจะคาดหวังไม่ค่อยได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าต้องแบกคนเดียวอะเป็นหลักนะครับ ต้องลุยเอง ต้องสู้เองนะครับ ต้องฝ่าฟันเองจึงจะประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดในราศีกันย์นะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นเดือนที่พึ่ง อ่า อาจจะเพื่อนฝูงหรือลูกน้องบริวารมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักเลย หรืออย่างน้อยๆก็ต้องให้อายุเขามากกว่าเรานะครับ จะดีกว่าเนาะ ในเรื่องของความรักครับ ได้ไพ่ใบนี้ Judgment ใบนี้ไม่ดีไม่เสีย Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่เรียกได้ว่า ความรักที่เราคาดหวังจะไม่ได้ แต่ที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรจะได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าบางคู่เนี่ยถ้าได้ไพ่ใบนี้เนี่ยหนึ่งเลยก็คืออาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมมาแต่ชาติปางก่อนนะครับ หรือบางทีคู่ที่คบกันมานานไม่ได้แต่งนะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้ แต่ไอ้คนที่เพิ่งคบกันไม่นานได้แต่ง อ่ะ ไม่งงใช่ไหม คือความรักบางทีมันไม่ได้อยู่ที่คบนานหรือคบไม่นาน มันอยู่ที่ว่าดวงด้วยนะ เรื่องความรักเนี่ยสำคัญนะครับ หรือคนที่โสดก็อาจจะเจอกับคนที่ใช่แบบไม่ได้คาดหวังนะครับ คือคนที่เราคุยมานานๆเนี่ยไม่ได้คบ กลายเป็นได้คบกับคนที่คุยกันแป๊บเดียว หรือแบบไม่ได้คิดว่าจะคนนี้เป็นแฟนอะ แต่ปรากฏไปๆมาๆ อ้าว ได้คนนี้เป็นแฟนนะครับ ก็เป็นไพ่ที่ไม่ดีไม่เสีย แต่ไพ่ใบนี้กำลังบ่งบอกถึงอารมณ์ประมาณแบบ อ่ะ วิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ ใครที่เคยไปสัญญากับแฟนในชาตินี้นะ เอาในชาตินี้ก่อนนะ ตอนเด็กๆ หรือว่าตอนไหนก็ได้ คือบางคนมันมีนะว่าตอนเด็กๆ ตอนวัยรุ่นเนี่ย ไปสัญญากับแฟนที่ไหนว่าจะรักแฟนคนนี้ตลอดไปจนวันตาย มีนะครับ แต่ปรากฏเลิกกัน เอ้ย ไปถอนคำสัญญาซะนะครับ เพราะมิเช่นนั้นเนี่ยมันจะมีผลผูกพันไปถึงข้ามภพข้ามชาติ ระวังให้ดีนะครับ ผมจะบอกตลอดว่า อย่าไปสัญญา เพราะว่าคนเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเกิดในวัฏสงสารมาหลายภพหลายชาติแล้วนะครับ อย่าไปสัญญาว่าเฮ้ยฉันจะรักเธอไปจนสุดหล้าฟ้าเขียวจาบจนนิรันดร์ไม่เอา อย่า อย่าหาทำนะครับ ก็ใครที่เคยไปสัญญาไปถอนซะนะ ไปถอนคำมั่นสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐานที่ท่านเคยทำไว้ มิเช่นนั้นเนี่ยเขาจะติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติ อันตรายมากนะครับ แล้วเมื่อท่านจะมีปัญหาเรื่องคู่นะ ก็ระวังนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของโชคลาภได้ไพ่ไอ้เนี้ย แปดถ้วยก็อาจจะไม่เด่นมาก เรียกได้ว่า ถ้าจะมีโชคเนี่ย มีโชคจากความผิดหวัง หรือว่าอาจจะได้ลาภแบบ คือต้องมีเรื่องก่อนถึงจะได้อะ ก็เดือนนี้อยากให้คนที่เกิดราศีกันเนี่ยไปทำบุญสองอย่าง คือหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับคู่ อธิษฐานตัดกรรมนะครับ อธิษฐานเอานะ หรือทำบุญแบบที่เราไม่ได้คาดหวังก็ได้นะครับ สองวิธีนี้ช่วยคนที่เกิดราศีกันได้นะครับ ก็ขออวยพรให้คนเกิดราศีกันร่ำรวยประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ ก็ใครที่อยากได้เหรียญท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจคอร์สไพ่ยิปซีพื้นฐานก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอ่าผมดูแบบคร่าวๆนะ ไม่ได้เจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ อันนี้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องคู่กับเรื่องทรัพย์ซะหน่อยจะดีมากนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ขออวยพรให้บุญวาสนาของท่านที่ท่านเคยทำมาเนี่ยส่งผลมาในรูปแบบของการช่วยเหลือนะครับ ก็โชคดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ